ได้วุฒิแล้วค่ะ ตอนแรกพ่อแม่ก็ไม่เข้าใจว่าเออ GED คืออะไรแบบมันจะจบหรอ มันจะจบได้ไหม มันจะยากไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้พ่อแม่แบบเหมือนทักไปถามพี่อันวิน แล้วเขาก็หาข้อมูลมาให้ตลอด อ๋อ พ่อแม่ก็อ๋อ มันก็จบได้นี่ มีการันตีด้วย ก็เลยแบบโอเคค่ะ ก็หนูเจอ The Planner ได้จากรุ่นพี่หนูค่ะ แล้วก็แบบเขาก็มาแนะนำว่า เอ้ยเนี่ย ถ้าแบบเรียน GED ก็ที่นี่นะ เพราะว่าเขาก็เรียนอยู่ แล้วรู้สึกว่าก็ดีค่ะ ก็เลยลองค่ะ ค่ะ ชื่อ Bam ค่ะ อายุ สิบเจ็ด นะคะ ก็มาจากโรงเรียนบีคอนเฮาส์ยามสะอาดค่ะ ก็หนูเรียนคอร์ส GED Group ค่ะที่ The Planner ค่ะ ที่หนูเลือกมาสอบ GED นะคะ ก็เพราะว่าอยากได้เวลาในการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้น แล้วก็อยากโฟกัสกับพอร์ตแฟชั่นที่แบบมุ่งอยู่ในตอนนี้ ค่ะ อยากเข้าจุฬาค่ะ คณะแฟชั่นดีไซน์ค่ะ หรือว่ามัณฑนศิลป์นั่นเองค่ะ ปัญหาที่หนูเจอก็เหมือนไม่ค่อยเข้าใจในโจทย์อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็คุณครูก็ให้คำแนะนำดีมาก ตอบตรงจุดที่แบบหนูต้องการ ตอบเร็วค่ะ หรือว่าแบบบางทีทักไปก็แบบอ่านเลย <laughs> หนูก็แบบได้ได้คำตอบเลยทันใจมากๆเลยค่ะ ก็หนูเจอ The Planner ได้จากรุ่นพี่หนูค่ะ เขาติดที่มศวค่ะ แล้วก็แบบเขาก็มาแนะนำว่า เอ้ยเนี่ย ถ้าแบบเรียน GED ก็ที่นี่นะ เพราะว่าเขาก็เรียนอยู่ แล้วรู้สึกว่าก็ดีค่ะ ก็เลยลองค่ะ กลัวว่าตัวเองจะเคว้ง แต่พอมีการันตีตรงนี้เข้ามาหนูก็รู้สึกว่าถ้าไม่ผ่านหนูก็อุ่นใจ เพราะมันไม่เคว้งแล้วก็เรียนต่อได้เรื่อยๆค่ะ ตอนแรกพ่อแม่ก็ไม่เข้าใจว่าเออ GED คืออะไรแบบมันจะจบหรอ มันจะจบได้ไหม มันจะยากไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้พ่อแม่แบบเหมือนทักไปถามพี่อันวิน แล้วเขาก็หาข้อมูลมาให้ตลอด อ๋อ พ่อแม่ก็อ๋อ มันก็จบได้นี่ มีการันตีด้วย ก็เลยแบบโอเคค่ะ เพราะว่าการเดินทางสะดวกค่ะ เพราะว่ามาแบบติดวีเลย แล้วก็เดินเข้ามาได้เลยค่ะ สะดวก แล้วพ่อแม่ก็แบบเออ ก็อุ่นใจที่การเดินทางสะดวกค่ะ อยากชวนเพื่อนๆนะคะ มาเรียนที่ The Planner กันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น SAT GED ค่ะ จะบอกว่าทุกคนที่นี่น่ารักมากๆเลยค่ะ มาเรียนกันนะคะ
ติดตามข่าวสารผ่านโซเชียลมีเดียของ The Planner Education ไม่พลาดข่าวสารมหาวิทยาลัย และความรู้ดีๆแน่นอน สมัครติว แอดไลน์ at The Planner